สวัสดีครับ อันนี้ก็แนะนำอะไหล่เครื่องจักรจากฮ่องกงมายังประเทศไทย ก็ ในยุคที่อุตสาหกรรมต้องการความรวดเร็วแม่นยำและต้นทุนที่คุ้มค่า การจัดหาอะไหล่เครื่องจักรจากต่างประเทศ เป็นทางเลือกที่ผู้ประกอบการไทยจำนวนให้ความสนใจ โดยเฉพาะฮ่องกงอ่ะเป็นศูนย์กลางการค้าและอุตสาหกรรมที่น่าเชื่อถือในภูมิภาคเอเชีย ก็สำหรับบางท่านที่มีอะไหล่เอ้ยที่มีเครื่องจักรอยู่แล้วแล้วต้องการ modify หรือซ่อมแซม และต้องการหาอะไหล่เขาแนะนำสองวิธีครับ สามารถหาได้จากฮ่องกงโดยตรง หรือจะส่งจากประเทศต้นทางไปยังลงฮ่องกงได้เพราะฮ่องกงปลอดภาษีนำเข้า แต่ส่วนมากฮ่องกงก็จะมีอะไหล่ค่อนข้างครบนะครับ และได้มาตรฐานด้วย ก็ฮ่องกงถือเป็นฮับการขนส่งที่สำคัญของโลกของเอเชีย ด้วยระบบท่าเรือและสนามบินที่มีประสิทธิภาพทำให้การขนส่งระหว่างประเทศเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอะไหล่เครื่องจักรที่ต้องการความรวดเร็วในการเปลี่ยนหรือซ่อมบำรุง ผู้จัดจำหน่ายในฮ่องกงมีแหล่งผลิตและซัพพลายเออร์จากทั่วโลกทั้งจากจีน ญี่ปุ่น เกาหลี เยอรมัน สหรัฐ ดังนั้นจึงสามารถหาอะไหล่แท้อะไหล่เทียบ หรือแม้กระทั่งผลิตพิเศษ custom made part ได้นะครับ ไม่มีภาษีนำเข้า ก็ฮ่องกงปลอดภาษีนำเข้าครับ อันนี้ผมแนะนำเว็บไซต์ที่หาซัพพลายเออร์ เนี่ยลองหาถ้าท่านสนใจว่าเครื่องจักรอะไรสิ่งทอ ชิ้นส่วนเครื่องยนต์การขับเคลื่อนต่างๆ ก็สามารถหาอะไรได้จากที่เว็บไซต์เหล่านี้ หรือท่าน ถ้าท่านต้องการหาสมมติต้องการหาอะไรบางอย่างแล้วหาไม่ได้ท่านก็พิมพ์ เอช เค ต่อท้าย เช่นอย่างนี้นะครับ ผมเปิดไว้แล้วอ่ะสมมติอันเนี้ยบางท่านเขาต้องการหาเครื่องยนต์ มือสองอ่าแล้วก็หาได้ แล้วก็เปลี่ยนคำให้เป็นอะไหล่เครื่องจักรแต่ต้องมีคำว่า เอช เค ต่อท้ายหรือฮ่องกงต่อท้ายนะครับผม ก็ ส่วนขั้นตอนการนำเข้าก็ไว้ใจเราได้ เรานำเข้ามาจากฮ่องกงมาไทยก็เกือบสิบสอง ปีแล้วครับผม ก็ติดต่อขอรับโค้ดที่อยู่ได้ทาง Inbox Fanpage เกียวต้น Import ไลน์ Official at สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ อีเมลต้น underscore gel at hotmail dot com นะครับ ก็กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เราจะ หาสินค้าดีๆเหมาะๆกับลูกค้าต่อไปนะครับสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ